ส่วนมนครั้งที่34ครับัดบบนี้เป็นครั้งที่34ตรงกับวันที่13ทธันวาคมพศ2อ6 8รข้าพเจ้าชื่อนายทุกกันหาเขาเป็นวาจาศาสายายาพุทธมนต ประวัตเป็นพุทธบูชาธทมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแต่องค์พระธรรมปฏิเทลเจ้าองค์บุสมเดชดุลนกบูสมเดชองค์บุสิลาตลอดจนรูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามีขอเทพเทลเจ้าทั ah ้งหลายโปรดจงมานโมธาในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ขอที่ภาคคุณพระรัณฐาตยครูบาอาจารย์เทพเทลเจ้าทั้งหลายโปรดจงบดาให้นิจของข้าพเจ้าทีสมาธิควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป ตวสวชุมนุมเทวดาสามัญตาจักวาเวสุอัตตะทันตุเทวตาสัตตามังมุยาสัสสุนันตุสักมโมกทังสาเคกเมจารุเปกิริสีขราตเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจักคาเมตาดูคาเนเคหาวตดมิเกเตภุมาจะยันตุเทวาชลาทลวิสเมขคันทานาคาติทันตาสันติเกอย่างม่รูว่าจะนางสาะบูเมสุนันตุ ธรรมสวนักาลวยยมพัทันตาธรรมสวนักาลวยยมพัทันตาธรรมสวนักาลวยยมพัทันตาบทสวดนามกัลสิตคาถาน้าโมตัสสะพะคะวตุราตตุสมมาสัมพุทธัสสะน้าโมตัสสะพะคะวตุราตตุสมมาสัมพุทธัสสะน้าโมตัสสะพะคะวตุราตตุสมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจคียาคาถานาถีมีสานังอัญญาปุถเมีสานังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมหุตุสัพพะทา นาถีเมสานังอัญญังธรรมุเมสานังวะรังเอเตนะส,สัจจวัชเชนะสุติเมหิตุสัพพธานาถีเมสานังอัญญาส,าสาร,ร้างภูมิเมสานังวะรังเอเตนะส,สัจจวัชเชนะสุติเมหิตุสัพพธาบวสวดมหากรุณะรุณีโกนาถุติอาทิกาคาถา มหาการุณโกนาโทอัายาสาภปานีนางปุเรตวะพระรูปีสาภาปัตโตสัมงโพธิปุตตะมังเอเตนะสัจจวเชนะสมาหุนตุสัมปุปะตวามหาการุณโกนาโทหิตายาสาภปานีนางปุเรตวะพริรูปีสาปาปัตโตสัมงโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวเชนะสมาหุนตุสัมปุปะตวามหาการุณโกสุขายาสาภปานีนางปุเรตวะพริรูปีสาปาปัตโตสัมงโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวเชนะสมาหุนตุสัมปุปะตวา บทสวดมหาสมัยสวดเทวเมสุตังเฮกังสามยังปะกวาสาเกีสุเอาทิกาบุรุษะสมิงมหาวเนหะตาปิปสังเทนะสากเทิงปัญจมัตเตหิพิกุสเตหิสัตเทหิว่าอรหันเตหิสระหิจตุกขาหะหีเทวตาเยปุเยนะสะญิกิตาหุนติปะกวนตังทัสเนยปุสังกัญจา อัตโกะเจตุนางสุทาวาสกายกานางเทวานังเอตโกะเสียยางคุปภะวาสักเกสุยหติโกุสมิงมหาวเนมาตาปุสังเกนาสาติงมจามเตหิปุสเตหิสเบหิวะอรันเตหิสระหิจากโลกธาตุอิเทวตาเยปุเยนาสันวิราโอติภะกวันตังราชนายปุสังขันจายานูนาไมยามปีเยนะภะวาเทนุสังเกมัยยามุสังเกมิตวาภะกวาตัวสัญญเกปัเจกคาถาภาษสยยามตีอัตโกะตาเทวตาเสทาปีนามะภะวา อุโซสัมมันจิตังวาปะหังสาริยาภาษาดิตังวาปะหังสมิเชยยเอวะเมวะสุธาวเสสุเทเวสุจันมิตาก็เขาว่าตัวปุรุตัวปาตุระหัางสุอัตโฟตาเทวตาพระกวันตาพิวาเทคบายกัมมันตังทั้งสุเอกมันตังทิตากุลิกาเทวตาพักว่าตัวสันติเกอีมังคตาภาสีมหัสมัยยูปัญญสมนิเกเถวกายาสมัคตากตามาอีมังคามาสมัยยังตะกิตาเยวาอิระสังกันติ อนโวปราเทวตาร์พระกว่าตสันติกีมังคตังกภาสีตันตาพิกโวะธรรมะหาจุติตังอัตโนชุมกังสุตสาติวานเตานิคาเหตวายเฮยานิราคันติปันทิตาติอนโวปราเทวตาร์กว่าตสันติเกีมังคตังกภาสีเหตตาวะขี่ังเจตตาวะปรีฆังเหตุขี่ังหมดจัะเมชาเตจารันติจราววมาลาจักภมิตาสุรันตาสุนาคาคติในพวก布拉เทวตาร์พระกว่าตสันติเกีมังคตังกภาสีเอกจีพุทธังสารนัง ข้าตาสีขาเตะมีสันติอภายภูมิภายามันสันติหังเทะปะกายังปริปูสันติติอตตาคุภะกขวาพิคูมันเตสีเยคุเยนะพิกเวทัศสสูโลกตาตุสุเทวตาสันนิบิตาหังติตัฏฐะกตังตาสนายภุสังกัญจาเยปิเตพิกเวอาเฮสุมาดีตมันตานังละหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสันปิภักวันตานังเอตปบรมายวะเทวตาสันนิบิตาอาเฮสุสเสถาปิมัยหังเอตตายิเยปิเตพิกเวปภูสันตินาขตมัตทานัง ล้านตัสัมมาสัมพุทธเตสันปิทุกวันตานังเอตัปละมายวัติวัตาสันิปิตาวีสันติเจรธาปีไมหังเอตัลหิอาจิกิสานิพิกเวเทวกายานังนามามิกิเตสานิพิกเวเทวกายานังนามามิเทิสานิพิกเวเทวกายานังนามามิตังสสุนาทาสัตตุกรมาสิกโรทาเิสามิติเอมาปันติติโคเตพิกุภะโถตุปตะโซสูง พระขาวเอตทาวจาสีโลกัมมันโนกัามีเดภูมิมาทัสิตายสิตาคีริขาพรางปณตาสมาัยตาบุฟฟีิฮาวาสารีนาโมารมันซาติสัมพุโนโอทาตมันาสาสุทาวิปะปะสันภะนาวิลาปัญพินโยปัญเตเตตวะวุิยดุระตเวตตัว,ม,ตว,ม,ตวมันตยิสัทาสกเสศสนเิเต เทวกายาปิกันตาเทวิชานาถาภิกขุเตจตปะกบุลจตวาปุสาสะสนงเตสันปะตุระหุยานาหะมนุษะตาสนาหาเปเกสตามัตคุ้งสหัสสานาถสตลิงสตังเอเกสหัสสานาหะมนุตะหะมนุสานามัตสูงอะเปเกนตามัตคุ้งที่ชาสปาภูกาหงทันจตสาปังปิญญาภิตวะจักุมาตโตมันตยิสาทาสาวเกสสสนิเตเทวกายาปิกันตาเทวิชานาถาภิกขุ เยวะกิตติสามีรานิมุปปโสสตารานาสาวยาคาบุมมากรตวายที่มันโติติมันโตนวมันโตยาสัสสินโมทัมนาบิการมุทิกุนังสมิติมณังชาสหสหิมตายาคานัตโตนิโนททิมันโติติมันโตนวันโตยสัสสินโมทัมนาริการมุทิกุนังสมิติะนังสาตาคิรานิสาสาะยาคานตอนิหนทิมันโติติมันโตนัวมันโตยาสัสสินโมทัมนาริการมุทิกุนังสมิติะนัอิเจเตโสลาสสหัสายคา นาตบันนิโนติมันโตัชุติมันโตัวนาบันโตยวสาสิโนโมทรมานาอิการมุงพิคุณังสิงติวะนังเวสามิตาปัญจตายคะนาตบันนิโนวติมันโตัชุติมันโตนาบันโตยวสาสิโนโมทรมานาอิการมุงพิคุณังสิงติงมะนังคุมคุมพิโรลาชายโกดูนละสาววิเนฉนังบินโยนางสัตสหัสสังยักคะนางปิบุปปาสติ

อิติมันโตชิติมันโตวนนโตยสัสสิโนมุตมานากามุงพิกุนาสิมิติงมะนางปัชิมันเสร้างราชาวิรุปะโคปะสสตินาคนาทิปติมาราชายาสัสสิโสภุตาปิตาสะพะโหธรรมนานะคลานิติมันโตชิติมันโตวนันโตยาสัสสิโนมุตหมานากามุงพิคุณาสิมิติงมะนางวุจจรัจิทิชังราชากุเวโดตาปัสะสตินาคานัยาคานังอธิปติมาราชายาสัสสิโส อิตอปิตาสสะพระโวทัมมานาเหมพระลาอิทิมันโตจิติมันโตนับอันโตยะสาสิโนโมทัมนาแก้มุิงที่อยู่นางสิงหิงว่านางปุริมาทิสังขตาลัตโวทักกินีนาบุรุหโกปชิเมนาบุรุปะโกภูเวโรอุตระังธิสังจัตตารูเตมาราชาสัมมันตาจัตุโรธิสาทัตลามนาทั้งสุวรนณีเขตรตะเวเตสังมายาวินโอตาสาอาคูณเจนิกาสธรรมายาเกนฑูเวเกนฑูวิภูจาวิภูโตสาจันทนโงกามาเสตุจาริกันดูนิการุจาร พนาธุอุปมัญโยชาเทวสุตตัวจำานตีจิตเตสโนจักันทะโณนาโรชาสนโสโคอาคูมิจติโคเจวะสิงปรูสิวัสสาเอเตจันเจตราชนาคันทัพภาษาลาชุพีโอถมานาปิกามีพิกุนังสัมพิจิงว่านางฮานาคุณวปสานาคาเวสาราชกัจการกัมพัสตระอาคูปยาคาสาติพีเยมุนาทตาตตาชาอาคูนาคายาสสิโนเอระวโนมานาโคสุปกาสัมพิจิงว่านางเยนาคาราเชเย นาคราเชสาสหรันติทิปาติชาปักยิวจิจากูเวหายสาเวเตมัตวานัจัปตาจิตตนาอิติเตสนามาผ่ายันตทานาคราชานามาสิปานาตเขียมากาสิบุูโตชนะหิวจายหิวบายันตานาคสุปันนาวัรักังสุภูตังชีตาวชิระหตเตนะสมุทังอสุราสิตาปารุภาเสเตอิทิมันโตยาสสิโนการกัญชามาพิสมะอสุราทานาเวคะสาเวปฏิจิจิติตจาร ปา,าราโทน้ำปิจิาสตันจะบริปิตานางสัพเพเวโรนาคาเสน่ตวปลิงเส้นนางลาหงพรตามมปากขมุงสมบูทานิพันธ์ธเตที่กุณังสุติงศ์นางอภโพจเทวะปทวีจาเตโชวายโยกธาขมุงวัดุนาวัดุนาเทวาสุโมจายาสะสหะโอเมตตากุณางกัจิกาอากูเทวะยะสสิโนทัศเสตทัททะยาสเพนะต่อนิโนอิมันโตชุติมันโตนับมันโตยะสสิโนมุทมานาปิการมุทกุณังสุติงศ์นางเวณูท จะเทวาสารีจะอสมใจทวายมาจันทสุิสาเทวาเจธรรมาภูปุภราิตาสุเรสุวิสาเทวาสุเรยาภูปุภราิตาหนักกาตานิุราคิตาวาอาุูพันละวลาหกวาสุนางวาสโวเสตุวสกุปปะคาบุรินทโตโวปเสตเตทาภิยะสุสเพนะตอนิโนอยทิมันโตชติมันโตนัมตัวยาสศิโมโมธรรมนานิกามุพิภุณังเถรติมภนังอาทากุสปูเทวาชรดามันติกาลิวัตเดกกาเจโดราชาจาอุมาภูปัิพาสินวรุณา แต่ธรรมจะอจุตตาจะอิอะน,นชกาสุเลยรา,า,ยาอากูอากูวาสาวะเนสิโนชัเสเตธาทะเรยัสเพนะตัวนิโมติมันตัวชิติมันตัวนันมันตัวยาสัสิโนมุตมานาหิกรรมที่กุณาสุติงมนังสมานามะสามานามุสัมมุสุตมาหิธามุสิกาอากูอากูมโนปตุสิกาหาตะคุหาดิโอยเทวาเยาจารโอหิตวาสิโนปรัคานาปรักา อากูเทวายาสสิโนทัศเสตทาธารยสเปนะตัวนี้โนติมันโตชิติมันโตนั่มันโตยาสสิโนโมธมานาอิกรรมกุนังสิมติงมานังสุกการุมหอรุณาอากูเวขันสะหหโอธารยาพโมคขาอากูเทวาวิจักขนาสมัตตาหารักชามิสกาใจยาสสิโนทั้ยังอาคาปุชโนยุติซาปวิสติทัศเสเตทาธารยสเปนะตัวนี้โนติมันโตชิติมันโตนั่มันโตยาสสิโนโมธมานาอิกรรมที่กุนังสิมติงมานัง เขริยาลิตายามากตะกาจายาสัสิโนตั้งตะกาลามิเสธาจุติมานาจัสวานิมารติโนอาคูหาตะคูบริมิตาทศเสตธาสเกจุสภีนาตโนิโนอิมันโตชติมันโตนักตทยาสัสิโรมูะมาน่าิกามุขกุณังสังติงวะนังทศเสตเทวานิกายาสเพนาตนิโนนามันวิเยวะคันชุงเยจันเจสัติสาสหะภุต้าชิมาคีรังโอคาตินมันอาสวังตะเคโมคาต ขเกโมฆะตรังนาคังวะนาคังจันตังวะอติตาติังเสพมมาพุทธมาตัวจับตายดิมาตสังอาสานังกุมารติสวสจาสมาคาสสิติ์วนาสะอาสุภพมัจโรกนามาภูมาติติตาติวะปโนสุติมันโตวิสมะกายโยยสัสสิโสทเสตตาอิสระอาคูปเจเกวะสวัตติโนเตสัญจามัจโตอาคาอิโตหริวาหิโต เตจจาศเพิการเตสินเสเวศุูมิเกมาเสนาพิการมีปัสสะการหาสามัญที่ยังเอถาปันหาถาันท่าถาลากินาพันธมัโวสมัตาปิวาเลถามาวมินยุจินังอิติตธรรมเสีนกันเซนังเภสยิปานินาธรรมาจะสดงกตวรรคเรวังยาทาภูสกเมโกท่านายันตวสวิจุโวตัถโสปปจจุวัติชังกุดสยังวสีสตันตสัพังภิญญาโยกิตาจะมา ตโตมันตีสัทธาสัพเพสัสนิกเตะมรเสนาปิกันตาเตวิชานาคาริกโวเตจาตปะกรมลุงสุตวาพุทธศาสนางวีวีตระเขหิปการกับปกามุงเนสังโรมันเปียนชยุงสัพเพวิสังขามาพยาติตายาสสิโนโมทันติสัมปุเตหิสาวกาสเตชเนสตาติบูสวดจุนละชัยยาปกรณ์น้าโมเม ผู้ดาเตัสสศรัตนะตระยามิกาเตประสิทธิประสิทธิวานารายาปารามีสุราสิทธิโภมาจะอินทาติตุโลกากัมบีรักกาสมุทาภูตุงกังกาจะโภมาชัยยาประสิทธิภรวันตุเตชัยยาชัยยาทันยิทันอุตติอุตติธนาทีนาทีชัยยาชัยยาราชโณนาตุลวานิสัยนิไรไซเซนนันมิรานชาโคนละ นราชีชายาชายาคันพีระส้มปีนาเคยนนาคีปีสาจปูตการีชายาชายาธุนิมิตาโลกีชายาชายาสิ่งขีสูธาธานะมุกชาชายาชายาวารุนณามุกขาซาตาชายาชายาจัมปาที่นาทกุระคันถกชายาชายากาจค้นนัุรงสู่การัปโยงสีหะยะกะที่าชายาชายาวาุณมุกขายาตาชิตาชิตาเสนาดี สุดนะสุทธ่นรดีชัยยชัยาสุขีชีวีสุขาสุขาชีวีชัยยชัยาะทนีตะเลสุะสตาสตัยาชัยยชัยะเทลนีสาตินสตาชัยยชัยาะมังกราลัตยาปวะเคชัยยชัยาะบรินายาพชัยยชัยาราคเทสุระปุชาเตชาชัยยชัยาภูเมนทักนาชัยยชัยาราชาธิราสาชัย ชัยยชัยาปติวิงสัพพังชัยยชัยาราตาปัจเจกับพุทธาวังชัยยชัยาไมให้สโรหโรดินเนวาชัยยชัยาะคมมาสุระโกชัยยชัยยนาโควิรุณโควิรุปโกตันติมารวีบินโทจะเวนเตโยจักิเวโรวัดุโนปีจะาักขิวายโยจะปาจุโนผุมาโรทัตตาตะโกอัฏฐาลสมาหะเทวาสิทธิป ตาปัสสาวะธโยอิสิโนซาปกาสัพปาชัยยะรามโมผวันเตเตชัยยะธรรมโมจะสร้างโคจะทัพสัพปาโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะเสติยวันเตเตเอเตนะเตพุทธเตเชนะหุนตูเตชัยยะมังค่าลังชัยโยปีพุทธศาสิริมโตยมรรสจากความเป็มาโตปราชโยโยโคสยามบุริมันเตวุติตาชัยยะตา มขนาไมใสีโนชัยโยปิพุทธศาสิฎิมาตัวยมรัสสะจะพาปิมัตโตปราชโยโอโหสยามพุทธมันเตปุโมติตาชัยตถาอินทขนาไมใสีโนชัยโยปิพุทธศาสิฎิมาตัวยมรัสสะจะพาปิมัตโตปราชโยโอโหสยามพุทธมันเตปุโมติตาชัยตถาเทวคนาไมใสีโนชัยโยปิพุทธศาสิฎิมาตัวยมรัสสะจะพาปิมัตโตปราชโยโอโหสยามพุทธมันเตปุโมติตาชัยตถาสุภานขนาไมใสีโนชัยโยปิพุทธศาสิฎิมาตัวยมรัสสะ จับิณฑ์ตัปราชญโอโสยามบุทมันเตุบริติตาชัยตะทานาคาขนามิสิโนชัยโยปีพุทธศัริมาตัวยังมรสาจะพาบิณาตัวปราชญอโยโสยามบุริมันเตปุโมติตาชัยตะทาภุมาขนามิสิโนชย,ยันโตภูปิยามมเลสกยานางนั้นที่วัตนโน เอวังตะวังวิเชียวโอหิชยาสุชยามังคเลอภะราติปัตลังเกสีเซปตาวิโปกะเลอภิเซเกสักพพุทธานังอัคขปโตปโมวติสุนักขตังสุมังคลังสุปัปาตังสุมุตตังสุภาโนสุมุหุโตจัสุยิทังภูมิจาริสุปทักขีนังกายกรรมวังปัจกรรมังปทักขีนังปักขีนังมโนกรรมอภิเตปทักขีนาปทักขีนากตวานะระปันตเตปทักขีเนอัตเตอัต พาธาลัทาสุกิตาวิรุฬหาพุทธศาสนาโลกาสุกิตาหุนทาสสหัสเพหิยติภิสุนันตุปุนโตเยเทวาสิมิงคาเนติขตาติขายุกาสตาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพพทาลัทธานุสัพพะสัตตานังลัตตุชินาสาสนาญากาจิปัตนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรัา yuta kale Bawasan tuwa sama sawara ka loha tu patawa te sani walin tu ca sapata ya sukang kita sukang rantu ya tarahan tama ni sama ni ya masuk tekan ewa sutang sama yang pakawa sawati yang biharati te se ta wa ne anaka bi thika sa ตัณฑคูพะกวาพิคุวามันเตสีพิคโวติพระทันเตติเตพิคุภะกวาโตัวปัจจโตตสุตุ้งพะกไวทระอวจาอุปาตาวาพิคเวตตาขตานังอนุปัตาวาตตาขตานังทีตาวสาธาตุธรรมะทีตตาธรรมะนิยมตาสัพเพสังกราชาติตั้งตัณหาตัวพิสังมุชติอภิสเมติอภิสังมุชิตาวาอภิสเมตวาอาจิกติเตเสติปัญญาเปติปันธาเปติวิวาติวิภัสติอุณิงกรติสัพเพสังกราชาติ อุปทาวาพิกเวตตถาคตนาอุปทาวาตถาคตนาังทิตาวาสาถาตุธรรมะทีฏาธรรมะนียมะตาสัพเพสังขาราทุคาติตั้งตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิตติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวารติวิภัชติอุเนกรติสัพเพสังขาราทุกาติอุปทาวาพิกเวตาถาคตนาอนุปทาวาตถาคตนาังทีตาวาสาถาตุธรรมะทิตฐาธรรมะนียมตาสัพเพธรรมะตาติ ตังตถาคตอภิส eh ัมพุชติอภิสัมเติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเนตวาอจิกติเตเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวาราติบิภัชติอุนิกรติสัพเพตัมมาตาติอินทมะโวจาภาควาอะตามนาเตภิกขุิภควาตัวพาจิตังอภินันตุนติ บทสวดพระเทกคตคาถาอตีตังนาวาคเมยนปติกรเทนาคตังบุคคลไม่ควรตามที่เป็นสิ่งที่ล่วงไปแล้วอะไรและไม่ควรโบงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงญาติท้าตีตรรบปีนันตังอัตัญจานะคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจายโยธรรมังตาตาาวิปัสสติสังหิราสังุบังตังมิธรรมนุริเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่หันเหไม่กวนเกลีขอบคุณขอบคุณอาการเช่นนั้นไว้อาเจวะ กิจกรรมต่ปังโคชิยาบระนันส no so ุเวความเปียนเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้คาดวาจะดูความตายเมพรุ่งนี้นางฮิโนสังการันเตนามะซี่นืน่าเจินะเพราะการเปลี่ยนต่อมมจิราซึ่งมีเสนางไหนเยมากย่อมมีสำหรับเราเอวังวิหารมาตาเปีงออโงชนาตังจิตังตังเวพาเตกคาโตตีสั้งโตะจิกเตะมูนิเตเพราะมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรื่องผู้มีความเปลียนอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการให้วันคืนว่าผู้เป็นอยู่ในวันนี้ติีเดี่องอะไรช่ง บวสวดธรรม,รรมะรสังเวคปัจเจปัจจะบวชสวดธรรมะ,ะส,สังเวคปัจจะเวกขณะสัพเพสังขาราจะสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะตาสังขาร สัิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารวิช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราเป็นของเราว่าตัวตนเป็นของเราทั้งชีวิตตางชีวิตของเราเป็นของไม่ย่างยืนทั้งมรณะางความตายเป็นของย่างยืนอวสานเมยาวรดกตัางเราจะดึนตายเป็นแทมรณะปรีโยสารังมีชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด่อดชีวิตตางเมย์ต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เทียม เมื่อนังมีนิยตังความตาของเราเป็นของที่อยงวัตตะพลที่จะสังเวอยยังกายอยู่อวิจรรรรรรรงรา,งายรรรอรรรรรรรวิญ,ญ,ญนารรนรัรรรรรรรินาญาณรึรร่รรวรรรรรรเสียแลรวรรรรติรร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 ซึ่งแผ่นดินกรริงรรรรรงรรรรรระดรรกรลรรอนรรรรระท,ะท,ทรรรรรนรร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 ารรรรรรระรรรดารร่รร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 ัรารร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 ทรรรรรรรหนอปรปา ทวายธรรมิโนโมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานีรุนชันติอันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปาสโมสิโพความเข้าไปสงบและการสังขารทั้งหลายเป็นสิบอย่างยิ่งสพเพสัตตามวัฏจาักรทั้งหลายทั้งวงกำลังใจยอยู่ไม่เลียยงสู่จะไม่เสรีีิตายที่งานจะตายแต่เทียวว่างไม่สร้างมีเราก็รจะตายเช่นนั้นเหมือนกันนาทีมเอธะสร้างสยโยความสงสัยในความตานี้ยไม่มีกับเราเลยบทสวดเมตายังกินจี

Ya diwata santi wia hrawasini dupe kare berikale raih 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 ta raih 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 ta raih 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 สรงโฆหันตุจัมโกวาอัทายาจังหิตายาจาอามมรักตุสะตโมสัเปปิทามาจาริโนพูดทิงสัมปาบุนยามาทมเมรุด้วยทิเตพระสันนังันตุสัเปปิปัญญโนพุทธตสซาเสนซัมมาทารังปุริชันโตกาเลเทโวปพวัสตุพุทธิคาวายาสตานังสมิจังเนตุเมตตนิมัตาบิตาจาระชังนิจังรักตุพุทธตังเอวังธทมเนระราชาโนปัต ชังรักันติสัมปทาปวสุตเทวตาอุยยโยชนะคถาทุกขปัตตาจินีทุกาปยาปัตตาจินีพระยาโสกปัตตาจินีโสก้าหัวถุสัพเทวินันโนอิตาวาตาจะอามิสัพปตังมุยสัมปทังสัพเพเทวานุโมทังตูสัมปสังติยาธนังทัทังตูสัทธายาสียงรักันตุสัมปทาภาวนาเบียตางมุตุสังสติเทวตาคตาสุมังคุณคตา

อรันตันจติเชนาละขมาธรรมิสัพพโสสัพพีพุทธาปะระปัตตาปัจเจยังพลังอรันตันจติเชนาระข้มารมิสัพพโสสัพพีพุทธาปะระปัตตาปัจเจยังพลังอรันตันจติเชนาละขมาธรรมิสัพพโสสัพพีพุทธาปะระปัตตาปัจเจยังพลังอันตานติเชนาระขามาธรมิสัพพโสสัพพีพุทธาปะระปัตตาปัจเจยังพลังอันตานจติเชนาัะข้ามมาธรรมิสัพพโส สัพเพภูธาพระราปตาปเจยังพลังล้านตัาจติเชนารลมธรรมิสับโซสัพเพุทธาพระราปตาปเจยังพลังล้านตัาจติเชนารลมารำมิสับโซด้วยอำนาจแห่งมูลส่วนที่ข้าพเจ้าได้สวดสรรยาพุทธมนีข้าพเจ้าขอน้องเก่าที่ถวายเป็นพระสุสวรรแด่สมเด็จพระเจ้าสิทธิภพรมราชินาพระบรมชนนีพันปีหลวงพระเศ้าสู่สุวรรณกาลัยขอให้ทรงแห่งมูลส่วนนี้จงเป็นสัพพสีมงคลให้ข้าพเจ้าแค็งแกร่งปลอดจากทุกโศกภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสิริมั่นคง เป็นสัมมารถชี่ชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิที่ตีตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนแห่งอ,องค์สมเด็จพระสาัมมาสามัมพุทธเจ้ารวมอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวาทั้งหลายผู้ได้มานมโนมตานาสาธุการในกุศลครั้งนี้โปรดเสด็จที่ประสาทน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิตายยอดเศรษฐีทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวรวมถึงองวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิบปรเด็ดได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมล้นด้วยภูทานุ่นพราบไปวันกิิสอุปราบและผูู้บชาทุการ